นี่เป็นครบ1 อาทิตย์แล้วนะครับ ลองดูชั่งน้ำหนักนะ เหลือประมาณกี่กิโล เรสันลบไป 88.5 88.6 ประมาณ 88 ครึ่งนะ จาก 92 กิโลก็คิดดูนะ นับไปนะครับ ประมาณ 3 กิโลกว่าๆลดน้ำหนักไปใน 1 อาทิตย์ คือว่าไม่ได้กินไก่เนื้อนะ ไม่ได้ออกกำลังกายด้วยนะครับ แค่กินแต่ผักต้มยำส้มตำกินแต่อาหารแบบนี้ ไม่กินข้าวไม่กินแป้งไม่กินนมปังอะไรนะ ไม่กินขนม ไม่กินน้ำมัน แค่ผักล้วนๆต้มแล้วก็ผัดแล้วก็ยำเข้าไปในอาทิตย์เดียว ลดน้ำหนัก 3 กิโลกว่าๆคนไหนสนใจก็วิธีนี้ work นะครับ ฮาริสันลงโรงเรียนแล้วกำลังไปโรงเรียน ตอนนี้ประมาณ 5 โมงเช้าแล้ว อาหารกลางวันนะครับ ส้มตำส้มตำแบบนี้นะครับ ใส่หอมใส่มะระกอหอมแดงแล้วก็มะเขือเทศแล้วก็พริกหน่อยหนึ่งก็ประมาณจานนี้ อันนี้เป็นอาหารเย็นนะครับ มื้อเย็นจะมีไข่ต้มประมาณ3ฟองนะครับ แล้วก็ยำพวกสลัดแก้วมะเขือเทศแล้วก็แตงกวาด้วย แล้วก็เครื่องปรุงนะครับทำเป็นแบบนี้นะ ดูนะครับ อร่อยนะเมื่อกี้ชิมเลย แบบนี้ครับ ประมาณนี้ อันนี้อาหารมื้อเย็นนะครับตำซุปเสร็จแล้ว ใส่หัวไชเท้าแล้วก็ใส่มะเขือเทศแล้วก็แตงกวาแล้วก็พริกป่นลอยไปนะ แล้วก็มันฝรั่งก็สักสองลูกใส่มันฝรั่งด้วยนะครับ แล้วก็ผักชีกับต้นหอมลอยใส่ อร่อยมากนะครับ ดูนะ น่ากินนะ